ขั้นตอนการชำระค่าบำรุงการศึกษา School Billing โรงเรียนนวมินทราชินุทิศเบญจมราชาลัย สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะต้องไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี อาร์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ และเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวระบบชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา ก็จะอยู่ที่แบนเนอร์ด้านบนค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาในระบบ School Billing นะคะ ก็จะต้องเลือกภาคเรียนที่ต้องการชำระเงิน และเลือกปีการศึกษาที่ต้องการชำระ กรอกรหัสประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของนักเรียน จากนั้นก็คลิกที่ค้นหาได้เลยค่ะ จากนั้นระบบก็จะแสดงยอดเงินที่ชำระในภาคเรียนที่เลือกนะคะ และเมื่อเลื่อนลงมานะคะ ก็จะพบกับ คิว อาร์ Code ชำระเงิน หรือนักเรียนเนี่ยสามารถใช้ระบบ Mobile Banking จากธนาคารต่างๆ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเงินทางนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าผู้ปกครองไม่สะดวกนะคะ ก็ยังสามารถที่จะพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา และไปชำระเงินที่ธนาคารตามระยะเวลาที่โรงเรียนกำหนดได้เช่นเดียวกันค่ะ การตรวจสอบการชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา เมื่อนักเรียนได้โอนชำระค่าบำรุงการศึกษาเรียบร้อยแล้ว และนักเรียนที่ต้องการตรวจสอบประวัติการชำระเงินในกรณีที่ค้างชำระค่าบำรุงการศึกษา นักเรียนสามารถเข้ามาตรวจสอบในระบบ School Billing ตามขั้นตอนเดิมเหมือนกับการชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา ระบบก็จะแสดงประวัติการชำระเงินทั้งหมดที่นักเรียนได้เคยชำระมา สำหรับนักเรียนที่ไม่มีประวัติค้างค่าเทอม ระบบก็จะแสดงคำว่าไม่มีรายการ และสำหรับนักเรียนที่ค้างค่าเทอม ระบบก็จะแสดงประวัติการค้างชำระ โดยจะแสดงภาคเรียนและปีการศึกษาที่ค้างชำระ รวมถึงยอดเงินที่ต้องชำระ